แห้วหลุมแห้วหลุม นะครับภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นแห้วจกนะครับ สวัสดีครับ ของร้านหากินถิ่นอีสานครับพี่น้อง โอ้ยป่าอ้อย งามงาม นะครับมองงามมองมองงาม เพี้ยนแต่พาพี่พน้อง มาอย่างโห นะครับไล่สัตว์กินข้าวปลาเด้พี่น้องเลย นะครับป่าอ้อยทั้งสินะครับ ข้างล่างนี่แม่นฟังหวยพี่น้อง ฟังหวยพูนพูนละ เห็นขาวๆเป็นแปลนพูนละ ไฟใหม่หมดแล้วนะมันน้ำทงน้ำทากอะไรทงครับพี่น้องพูนเป็นทง อันนี้เป็นปลาอ้อยตัวไอ้ตอหัวหน้าครับ ตอหัวหน้า นะครับ ข้างล่างเป็นธงธงหน้า นะครับมือมองนี้เป็นแม่นเป็น เป็นโคกนี่พี่น้อง มองนี้เป็นป้าเป็นดอนหัวหน้า นะครับเหลือดอนเดียวนี่แหละน้ำมูนี่ละไฟบ่ทันได้ใหม่ ต่อกันกับปลาอ้อยนี่แหละนะครับมือนี้พี่น้อง มือนี้พาพี่พาน้องมา เบิ่ง การ อ่าเฮ็ดกับดักชนิดหนึ่งนะครับเป็นกับดักของชาวอีสานสมัยโบราณ นะครับที่หลายๆคนอาจจะรู้จักหรือหลายๆคนอาจจะบ่รู้จัก นะครับมาเรียนรู้ร่วมกันมือนี้สำหรับคนที่บ่รู้จักสำหรับคนที่รู้จักมากอะแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ อ่าเป็นวิธีนะครับเป็นวิธีนะครับสอนวิธีการ เฮ็ดกับดักนะครับที่ชาวอีสานพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าแห้วจกพี่น้อง แห้วจกเป็นกับดักโบราณ นะครับที่ ทุกอย่างนะครับสัตว์ทุกชนิดนะครับที่จะเข้ามา ที่สามารถที่จะ เป็นกับกับดักสัตว์เกือบหลายๆชนิดนะครับเกือบทุกชนิดในอีสานบ้านเฮานะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาลองเบิ่งพาอ้ายพาไส้น้องนงนะครับที่ยังบ่เคยเห็นนะครับมาเบิ่งกันว่ากับดักโบราณเป็นจังใดครับพี่น้อง นะครับนี่เป็นโพนพี่น้องโพนปวก ส่วนนี้เป็นกลางโดนเอ้ยกลางดอนเนี่ย ดอนพี่น้อง ปลาหญ้าค่าปลาหญ้าพริกหกหก นะครับต่อกับปลามัน ต่อกับปลาอ้อยนี่แหละนะครับ นี่เลยพี่น้องผมคิดว่าเอ่อทำเลที่จะดีที่สุดก็คือขางโพนนี่แหละพี่น้อง ขางโพนปวกไงนี่แหละ นะครับ ผมก็จะใส่มองนี้ละแล้วก็จะแม่นต้นต้นแดงน้อยนี่ละที่เป็นอุปกรณ์นั้นอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะใส่นะครับต้นต้นแดงน้อยนี่แหละ เอานะครับ พื้นที่ก็จะแม่นมองนี้นะครับที่จะเป็นสมรภูมิ ติดใต้ต้นแดงนี่ละนะครับรอเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงครับ นี่แหละผมคิดว่า ทำทำเลที่เหมาะสม นะครับเมื่อเขาได้มันเป็นเปลี่ยนได้นะครับ วงประมาณจัก คืบหนึ่งนี่แหละพี่น้องบรัศมีคืบหนึ่งนะครับผมก็จะมาขุด ขุดหลุมพี่น้อง ขุดหลุม แห้วจกก็เอิ้น แห้วจกแห้วจกหรือแห้วหลุม นะครับนี่เป็นกลไกอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง นะครับ ลักษณะของ แห้วหลุมครับ หรือแห้วจก นะครับนี่เป็นไข่ห่างห้างพี่น้อง นะครับไข่ห่างห้าง มีหัวไข่หน่อยโอ้ไข่หน่อยหลายกันครับ เอา ทีมไข่ไป นะครับ ธรรมดานี่นะครับถ้าไม่มีหมองหลายๆนี่ใส่ ใส่ไข่นะครับใส่ไข่ลงไปในหลุมอันละอัน นะครับนี่แหละพี่น้อง ใส่ไข่ลงไปในหลุมนี่เห็นไหมพี่น้อง นะครับ หน่วยละอันนะครับแต่มือนี้ผมมีเวลาหลายนะครับมาสอนให้พี่น้องใส่ลงไปสองหน่วยเลยนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ที่เป็นไข่สองหน่วยอยู่ในหัน นะครับ หลักการทำงานเป็นอย่างไรนี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ แห้วหลุมแห้วหลุม นะครับภาษาอีสานบ้านผมเอิ้นแห้วจกนะครับ ครับเมื่อเขาเขาเตรียมหมองเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมหมองอันนี้เรียบร้อยแล้วมันเขาจะมาเตรียมเสียกพี่น้อง เสียกผูกใส่ปลายแดงน้อยนี่แหละ นะครับมาเบิ่งกันว่าเฮ็ดจังไดครับ นะครับนี่เป็น เป็นเสียกพี่น้อง นะครับแต่แต่ให้ดีนี่ให้ใส่เส้นใหญ่ๆกว่านี้แล้วพี่น้องเด้อ นะครับแต่มือนี่ผมใส่เส้นน้อยโพดยอมรับอยู่ว่าใส่เส้นน้อยอยู่ นะครับเขาไม่เฮ็ดเป็นบ่วงพี่น้อง เฮ็ดเป็นบ่วง บ่วงสามารถที่จะหูดได้เด้อ บ่แม่นบ่วงหูดบ่ได้เด้ นะครับเป็นบ่วงหูดได้บ่แม่นบ่แม่นบ่วงเงื่อนตายพี่น้อง นี่ละ บ่วงหูดได้ นี่ นะครับ นี่ความกว้างของบ่วงก็สิประมาณนี้ละ นะครับประมาณฝ่ามือหนึ่งนี่เขานี่ละ นะครับ เดี๋ยวสิมีหลักการทำงานจังใดมาเบิ่งกันต่อไปครับ เขาได้บ่วงเรียบร้อยแล้วเขามาเฮ็ด ผูกใส่ไม้คัดเก็ดบัดนี่ นี่เป็นไม้คัดเก็ดพี่น้อง ไม้คัดเก็ด ไม้คัดเก็ดในชีวิตประโยชน์จังใดเดี๋ยวต้องติดติดตามกันไปนะครับ ช่วงห่างของบ่วงนะครับกับปลายเชือก อยู่ประมาณฟุตหนึ่ง นะครับประมาณฟุตหนึ่ง นี่แหละพี่น้องครับไม้คัดเก็ดเนี่ย ปลายบ่วงกับไม้คัดเก็ดเนี่ยประมาณฟุตหนึ่งครับ นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมที่จะใส่ไปไปเบิ่งกันครับ นะครับเมื่อผมได้ผูกห่วง ผูกบ่วงเรียบร้อยแล้วนะครับผูกบ่วงใส่ไม้คัดเก็ดเรียบร้อยแล้ว ผมเอาปลายอีกส่วนหนึ่งพี่น้อง ปลายของส่วนเสียกอีกส่วนหนึ่งมามัดใส่ต้นไม้น้อยนะพี่น้อง มัดใส่ต้นแดงนี่แหละ นะครับเพื่อที่ให้มันหอยอ่อนตอนองตองไว้แบบนี้พี่น้อง เพื่อจะให้มันหอยองตองอยู่แบบนี้ นะครับผมอยากให้มันหอยอยู่แบบนี้ นะครับเนี่ยหอยลักษณะของการหอยมันหอยอยู่แบบนี้เลยพี่น้อง หอยองตองลงมานี้ มาเบิ่งกันวิธีใส่ครับ ตัวนี้เป็นข้านเลยพี่น้องเด้อ ข้านนะครับ ข้านมีเอาไว้เพื่อหยังนะครับจะมาเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามันเป็นเมื่อเพื่อหยังครับ อันนี้คือไม้คัดเจ็ด นะครับไม้คัดเจ็ด เขาดึงไม้คัดเจ็ดนะครับ โน้มเสียกลงมาครับระวังมันจะดีดตาเจ้าของ เห็นไหมพี่น้อง มันอยู่แล้วครับกลไกของมันเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้ก็เสือกแบบนี้พี่น้อง เสือกนี่คือเสือกบ่วง นะครับเสือกเสือกเสือกบ่วง นะครับ บ่วงให้มันโหดง่ายๆจังหน่อย มันเป็นบ่วงบ่วงโหดนี่ บ่วงให้มันโหดง่ายๆครับ เสือกบ่วง ไม่ต้องเฮ็ดกวางแห้งครับ นี่แหละพี่น้อง นี่ก็ถมดินนะมั้งนี่ ถมดินจักหน่อย เพราะมันบ่ได้อันนี้ นี่แหละนะครับ เพราะสัตว์ที่มันที่มาพี่น้องมาเนี่ย นะครับสัตว์ที่เขาต้องการที่ได้มันมาเนี่ยมันก็จะมาลงมานี่แหละมันเห็นไข่อยู่ข้างในนะครับ มันก็มาเลยมันจะลงลงไปลงไปหมดเอาไข่มันก็จะเหยียบค้านตัวนี้พี่น้อง เหยียบค้านปุ๊บ นี่ก็ดีด นะครับนี่คือหลักการทำงานของมันพี่น้อง นะครับหลักการทำงานของมัน นะครับนี่คือหลักการทำงานของมันนะครับ เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่เขาเอ่นว่าแห้วจกหรือแห้วหลุมของคนอีสานบ้านเฮาครับ คนอีสานบ้านผมบอกว่า บ่ได้พาดพิงไปถึงบ้านอื่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่เป็นแห้วจกเด้อนะครับพี่น้องฝากไว้นะครับวิธีหาอยู่หากินง่ายๆนะครับที่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านผมเพิ่นสอนมานะครับลองเอาไปใส่ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับว่ามันสิหมานอีหยังนะครับ ส่วน อันนี้ก็นะครับเป็นการสอนซื่อๆนะครับสอนเทคนิคในการเฮ็ดแห้วหลุมนะครับแห้วหลุมแห้วจกนะครับในการหางดักน้ำหางสัตว์น้ำปลาน้ำโคกน้ำดอน นะครับผลจังไหนบ่ได้ครับบ่ขอการันตีบ่ขอบอกนะครับว่ามันคืออหยังนะครับเป็นการสอนนะครับสอนให้รู้จัก วิธีนะครับเอ้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามหลายๆคนมาจะว่าโอ้ยคือบ่ให้เห็นตัวน้ำแท้ว่าซั่นว่า อย่าเอาปานนั้นแต่ไปน้องแค่สอนซื่อๆกับพ่อของน้องไปน้องเนาะ <laughs> เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน นะครับโชคดีมีชัยสุขสุขคน สวัสดีครับผม